กิจกรรมความเพียรพระกิ่งพลีพินา f เฟซบุ๊กหนุ่มนักขมีศูนครั้งที่48วันที่17มิถุนายนสองหวันนี้เป็นครั้งที่48เป็นวันที่17มิถุนายน2 5งหที่ข้าพเจ้าในบุญนำบุตรีวงขอถวายเสียงสดสาธยายพระสูตรพระบตและพระคาถาต่างๆถวายเปพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชา และอาจาริยบุชาได้ครูบาอาจารย์ทัางหลายขอจิตพระข้ทพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในขณะพิชนะเนบทสวดต้เนืองเทินบทที่หนึงอาทังสมาสมพุทโธผราพุทธธรรมประคอนตามพวะเมีสวาคาโตพระควตาธโมธรรมังนามาซามีปฏิปันโนวโตสาวกสังโคสังฆนมามิบทที่สองอัทังสมาสมพุทโธสุติรังปรินิพุทโตคุณีหิตรามาโนทานีปาร r มิหิจะท t i sati yavacchivanga ทธั k u t h a n g ัง a m a n g s a รัง a n g s a r a n รัตนัตยังธรรมังจารามิสุทินาบทที่สามสมันตาจักรวาเดสุอัตตาคัตจัาจุเทวตาสัตธมังมุนิราชสุสนตุสกมูกะทังสเคกามีจรูเปเิขิสราตเตจันตะรุเิมาเนติเปรตเถิคามีตะรุวนาคาเนียพรตุมีเขเตภุมมาจะยันตุเทวาชละทะละวิสมีจะขากันทัพนาคาติดตันตาสันติเกยังมุนิปะระวจิณังสาธโบมีสนันตุธรรมสวนากโรอย่มทันตาธรรมสวนากโรอย่มทันตาธรรมสวนากโรอย่มทันตาบทที่สี่ นัมตัสสะภะคะวะตตอรหะโตัมมาสัมพุทธัสสะนมตัศสะภะคะวะตตอรหะโตัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัศสะภะคะวโตรหัโตัมมาสัมพุทธัสสะบททหาพุทธังสััชามิทัมมังสันกักชามิสังฆังสังกัามิทุเตียมพุทธังสันนักามิทเตียมพิทัมมังสังกักชามิทูเตียมพิสังฆังสันกักชามิตตียมพิพุทธังสันนักชามิตตียมพิทัมังสันกัามิตตียมพิสังฆังสังกัะชามิบทที่ห นัตถิมีสระนังอันดังพุทธมีสระนังวรังเอเตนะส an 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 er ัจจวัชนะสูตรที่มีหุตุสัพทานัตถิมีสระนังอันดังธรรมมีสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชนะสูตรที่มีหุตุสัพทานัตถิมีสระนังอันดังสังขุมีสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชนะสูตรที่มีหุตุสัพทาบทที่เจ็ดพุทธังนะเมรัตตะปูตัสะลีภากิจตังธรรมังนะเมรัตตะปูตะวิสุสิสารังสังฆังนะเมรัตตะปูตะสุสีราทิถิึงเอตังนะเมติรัตัง รัตนตยวหังสมาสามโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัโยยาุตตะคุณโยคะวะสัมปวัตตังอัตสุมิตะยามปิติหิตะยามหิปิตตเทวะยะถาติตันเกอีกังวินาตะทิตาเรสัมมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจารีติจาปาตุทูปังคัมภีรายานวิสยังอิติทุตสัทถังวินยุหีปันติตะ ชะเนหิวิชาจญารูปังโลกามหิเจหิจิกทัดจุปาลพันนียังเกสัจิสุทุวิธิตังคุณกายตายะนามิเยวะชนาตายะวิสุวิตสุตัมปีสมุปัสตังมนาสิสุทธะภาษาทธานังปุญญาธิกาณะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุขาปามุตจานะ มุขาสรนังคาตานังปูชาระหิสุปรมังอภิปูชนเยังนิพานาสจิกริยายุปนิสันถังสัมมากิเลสัมมะละโสธนะสิทธิยาจาสาธุหิอัตถะกุสเลหิภาษาปเสวนียังปานิจาเปียสรนังขามนิยเมวะตสมะหิตังติรัตนังสรนังคตามหะ รตินทิวังคณนะเนสุนมัสสมานาะปูเชมัจจเปิสะสะสตังสุปัสสนะจิตตาตัฐานุปาริจาริยาสธารตาสะจาปุญเนาตัฐาสุกเตนาสุขีภวิมุเตเชนาตัสสะจัสถาปิสุวัติหุนตุโยเจทะธรรมวินายามหิปานานภูโตโลกุตรายพิสมะโยนิยโตสุพุชัง สัตสปนิสัยยะจะยายะยามีโหตุวัตถุเตเยปาริจิตโตสุปัสสาทกาโรบที่8โยจะคุมาโมมหาลาปัทโถสามังโมพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมติยันโตปาเปสีเขมังชนันตังวิเนยังพุทธังเวรตังศิลสานามิโลกัสานาัจัะวินายะกัจจะ ตันติเจสาติแทสิตธิ์งตุสพันตรายาจะวินานเมนตุธมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัดเสสิโลกัสสะวิสุทธิมักขังนิยานิโกธรรมะทะรัสสะสารีสาวะหะสัตราหะโวสันติกาโรสุจินโนธรรมังวรันตังศีรษานามามิโมหะปทาลังอุปสรรตธาหังตันติเจสาติแทสิตธิ์งตุสพันตรายาจะวินานเมนตุสัตธรรม มาสสนาสุขตานนโคโยโลกัสปาปูปกิเลสเตชาสันโต,ตสยังสันตินิโยชโกจะสวขาตธรรมมังวิธิตังกโรติสังฆมรังตังสินิสารนาม,ามิพุทธานพุธทธังสมัมมาถีสมัมมาสีอตทิติงต,ททตันติสาตติเทศิตาหนตูสพันตรายาจมปนาสมาตุบุติเก้า,าโมอรัโตสมาสมพุทธสมัาามมิสโนณโม อุตมะธรรมรัสะสวะวขาตีตัดเศวเีนิทะนโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธ,ธสีละทิพิโนนโมโอมาตายารัตสสะรัตนตยัสสาทุกังนโมโอมะกาตีตัสตสาตสาวัตถุตยัสสาปินโมกาลัปปพาเวนะยุทจันตุอุปทวานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิหนตุสัพทานะโมกาลัสสตชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบเอวามีสตังอกลงสมยังพระกวาสเกสุวิหารติกเปีรวัตถุสมิงมหาวณีมหาตาปิคูสังเคีณสติมัจจุันเตหีปิคูสเตหีสเปหีวะอรันเตหีธาสหีจโลธาเตหีเทวตาเยปุยนาสนิปฏิต้าหุติปะขวันตังธาสานาจพิคูสังขจะธาโคจตุนาสุทวาสกายนานังเทวนาเอตตหองสิอยังโคสพระกวาสเกสุวิหารติกเปีรวัตถุสมิงมหาวณีมหาตาปิคูสังเคนะ สีปัจจมติหิพ่โติหิสเว่อรันติงิทสหิจโลกทาตเเทวตาเยปุยนาสันนิพตีต่ทปะขวานตันตสนายพีุ่สตยานุนักเมยาปียนกวาเตนอุปสรคเมยามาอุปสรคเมตาปว่าโตสันติกิปิขถาปสยมาติอตถโคตาเทวตาเสยทาปีนามพะบาปุริโสสมิจิตังวาปะหังภาษารยะะภาษาริตังวาปหังสมิเฉยยะอีวะมีวสุทวาสสุ เทเวสุตราหิตาภควาโตปุระโตปัตุระหังสูทธาโคตาเทควาตาภควาตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอันทสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควาโตสันติกิอิมังถังภาษิมหาสมยโยปวนาสิมิงเทวกัยาสมาคตาอคตตมะอิมังธรรมสมยังทักิตายะวะอปะริสังคติอตาโคปาราเทวตาภควาโตสันติกิอิมังทังภาษิตรักภิโกสมาทะหังสูจิตตังอตโนุโกอุจกรรมังสูสารติวันิตานิขิตวา อินทรียานี่ยรักันติปันติตติอตาโคะปราเปวตาปะคะวะโตสัติกิอิมังถังภาสิจิตวาคีลังจิตวาปลีลังอินท่าทีลังโอหัดจมะเมชาติเจรันติสุธวามิมันลาเจคุมาสุทันตาสุสุนาคาติอตาโคะปราเปวตาปะคะวะโตสัติกิอิมังถังภาสิเยเกีติพุทธังเสนังขตาเสนาเตะมิตสันติอปรยาญภูมิมงปะหายะมนุษสังเทหังเทวายัง ปริปุเรียนสันติเตตะโขภควาภิขุอมันติสิเยคุยนัพพิขเวต่าศาสุโลกธาตุสุภเทวตาสันนิปติตาหุงติปตะถาคต่างทศนันยาพิขุสังกระดะเยปิเตภิขเวไอเฮสุอติตามัทนังอรหันโตสมมาสมพุตตาเตสัมปิภควานตาน낭เอตตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาไอเฮสุงเสยยะถาปิมหังเอตระหิเยปิเตภิขเวพระวิสันติอนาคตมัานา낭อรหันโตสมมาสมพุตตาเตสัมปิภควานตาน낭เอตตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาพิะวสันติ เบญาทาปีไม่ห่างเอตระหิอจิกีสามีพิฆเวเทวกายานันามนีเกติทิสสามีพิฆเวเทวกายานันามนีเอสิสามีพิฆเวเทวกายานันามนีตังสุณัฏฐาสุกังมณัสถิกรธาภาสิสามิติเอวัมเพนตติโคภิกขุปะควาปัจจสุสุนคะวาเอตัถโบจะสีโลกมโนกสัมมิเจษฐคุมาธาสิตาเยสิตยากิกลิขะปะรังหิณตตาสมณหิตา ปุถุสิหวาลลีนัมโลมหังคิสาปัโนโอทาตมนาสาสุทธาวิปัสสนมะลาเวลาปินโนปัจจวัสเตเจจตวาวาณีกับปพละวัตเวตตัวมัทธิตาสาวเกสานิยตเตเทวกคยาปิณกตาเตวิชาณถาภิกโวเตจะตัดประมกกรุงสตวาพุทธศาสนางเตสัมปตุระหูยนังอมนุสาอมนุสยานัมัทธ์เสนังอภิกีสตามัตะกุงสหัสสัง อัตฐสัตติงสังเอเกสหัสานังอมนุสสานะมัตสุงอภิเกนันตมัตตคุงทิชาสภาวะภูกาหุงตจจสพังอภินญญาวิวิกิตวานาจักุมาตโตมัติสทาสาวกเกสานิรติเทวกคยาภินกตาตาวิเตวิชายนาถภิกขโวเยโวหังเกตยิสัมมิกีราหิอนุปปุสโซตสหัสสาวยขาภูมากระปีละวัฏวะอิทิมันโตติมันโทวนะมันโตจัชสิโนมัทมนาภิกขมงทิคุณังสิมิติมนาชาสหัสสาวีมาวตา เจขาดานาติวานิโนอิทธิมันโตชิติมันโธวันนาบันโตยิสัชสิโนมัทมานาพิกะมุงพิกนังสีมิติมันนางสาตายคีลาติสหัสสายะขานานาติวานิโนอิทธิมันโตชิติมันโทวันนาบันโตยิสัชสิโนมัทมานาพิกมุงพิกนังสีมิติมันังอิเจเตโสรสาสหัสสาวะยาขาเะขานานาติวานิโนอิทธิมันโตชิติมันโทวันนาบันโตยิสัสิโนมัทมานาพิกมุงพิกนังสีมิติมันัง เวสามิตาปจัตสตาจจขานะติวณิโนอิทิมันโตสติมันโทวันะวันโตยิสัสสโนมธามนาพิกมุงภูนางสีมิติมานังกุมภิโรราชคเเหโกปุไวปุลสันนิเวศนังปินโยนังสตาสาสังเจขานังปยิรูปสาติกุมภิโรราชคเหโกโสคะาสีมิติมานังปุริมาติสังราชาตะตารกโุปสาติกันทานังสิปติมาราชากุสุโสปุตติตสาบโบอินทนามามาปลายทิมันโตสติมันโทวันะมันโตยิสัสสโนมาธามนาพิกมุง ที่คุณังสีมิติมันังถ้ากินนัดจัติสังราชาวิรูหโหตประสาติกุนังที่ปติมหาราชายาสิโซปุตติปิตสาภาโบอินทะนามามาภลายที่มันโตทิติมันโทวันละันโตยัสิโนมัทมนารพิกามุงอิ่คุณังสีมิติมันังปัจจีมัจจัติสังราชาวิรูปขโขประสาติ นาคันังอธิปติมหาราชายสิโสปุตติปิตสาภาโวอินทะนามามัพลาทิฏิมโตสติมันโทวนะวันโตยิสสสิโนมัทมนาพิกมุงพิกนังศีมันติมนังอุตรัสจัติสังราชากุเวโรตประสาปติและคันังอธิปติมหาราชายสิโสปุตติปิตสาภาโวอินทะนามามัพลายทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยิสสสิโนมัทมนาพิกมุงพิกนังสีมติมนัง ปุริมาตรทีสังฆตาระโคทักขินีนะไมรุู้โกปชีมีนะไมรุ้ปโคกูเบโรตราชสังจัตตารโอเตมหาราชาสมัญตาจตุโรทิสาทันทละมานาอันทสูวณีกับปิลวัตววีเตสังมายาวิโนสรัทธาอาคูวัจจนิกาสรัทธามายาตุเตนทุเวเตนทุวิภูโตวิภูจะวิภูโตสันจันทนาโมกามัสสโตจ่ากินุมันทุนีมันทุจ่กปนาโทโอปมัตโยจ่าเทวสุโตจะมาตรีจิตตัสนโนจันตโพนโรราชาชะโนโสโภ อาคูปัจจสิโคเจวติมพดูสรยยวัตถสาเอเตจันดีจราชนะคันธภาสาราชุภิโมธมนาภิกขมุมพิกาังสิมิติมนาทาคูสนนาสะานาคาวิสาลาสหตัตถกาลัมภารัตตระอาคูอวยาปยาคาสหญาติภิยามนาาทตารถาจาอาคูนาคายัสิโนเอระวนโนมหานาโคสุภคาสิมิติมนงจีนาคาราเจสหหสสารานติทิพชิกาปะขีวิสุตตะคูเวหายาสาเตวะนมัชปัตระ จิตราสุปนนาอิติเตสะนามังอภยันตันทานาคะราชานามาสีสนนาาาสิสุปนนโตเขวมกสีปโตสานาหิวจัยหิงอุปหันตรานาคาสุปนนาสนามัางังสุภตังชิตาวชิระหัตเถนะสัมมุทังอสุราชิตาพาตโรวาสวัสเสตอิทิมโตยสัสนโนลากาลากัญชามหาปิสมะอสุราคานา,าเปปิกษาเวปจิตติสุจิตติจะมรหาราธุมนิจิสหัสตตาจะผลิปุตตานาังสกเวโรจานามกา สันในหิตวาพเดีนเสนาหลาหองกทัปะกาขบวนสมัยอยูธานิพันธุเตยิขูนางสรีมิติมนังอาโปจติวาปทุบีจะเตโชวายุรธาขมวงวรนาวรนาเทวาโสโมจะยเสาสหามีตากรุณากระดิกาอาคูเทวายจสาสินโนท่าเสตทัาสากรยาสเพนะนัตติวรนิโนที่มันโตติมันโธมนะวันโตยจสาสินโนท่ามนาอภิกรรมุงภิกนังสรีมิติมนังเวทูจติเทวาสหทธารีจ่าสามา จะอาสมาจะทวีจะมาจะทั้งสูมนิสาเทวาจะทั้งมะคูบริกิตาสุริยะสูมนิสาเทวาสุริยมาคูบริกิตาละขัตตมิเนปุริขัตตาบาอาคูมันธวาลหกกาวาสูนยนางวสุโศเสโตโสภะคะภุดินโททัสเสตทัสตากยาสเพนานติวานิโนที่มันโตสติมันโทวนะมันโตยะสินโมัทมนัทกมุนพุณังสุมิตุมนังอาคูปัสหาภูเทวาฉละมากิสิกขาริวะอริธกาจะโรชาจะอุปมาบุปภสินโวรุณาสาธรรมาจะอาจุตตาจะเนจิกา สุริยะลุจราอาคูอาคูวาสวรีสิโนทัศเสตทัศากยาสเปนะนัติวันิโนยิทิมันโตชติมันโทนะมันโตทัสโนมุทามนาทิกระมุงทิ่พนางสูนีปิมันังสมานามหาสมานามานุสสามนุสตมารกิธาปุสกกาอาคูอาคูมโนปุสกกาปทาคูหะรโยเทวายเจโรหิสวาสินโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายะทัสสิโนทัศเสตทัสศากยาสเพเนนัติวันิโนยิทิมันโต ชุติมันโธวันนะอุนโตยิสัสสินมัทมนาภิกกมุงพิุณังสิงติมนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนัสาสหโอธาตะไคหาปาโมคะอากูเทวาวิจขณาสัทธามัตตาหะหาลักชามิสกาจายิสัสสินุท่านายังอาคาบุชโนโยทิสาพุทธิตาสซเตทัศฐากายาสเพนนาติวันโนที่มันโตชุติมันโธวันนะอุนโตยิสัสสินุมัทมะนาภิกกมุงพิกุนังสิงติมนังเกเมียตุสตายามากันตะกาจายิสัสสินลัมุติ ลัมพิตากาลามัสเสถาโชตินามาจัสวานิมานารตินวาคูอาทาคูปรินิมิตาทัศเสติทัศกายาสเปนานาเตวานิโนอิทิมันโตติมันโตนะาบันโตยิสสิโนมัทธะมนาพิกำมุงพิคุณนางสีตูมันนางัทธีเตเทวนิกายาสเปนานาเตวานิโนนามันวีนะอาคัตจุงเยจันเยสัาธาสาบวุตาชาติมักีลังโอคตินมานาสวานคาคีโมคาตาลังนาชันจันทวัง

มาโบมุจิตโกจินังอิติตัทธมหาสิโนกันหาสินังอเปสิยิปารินาตาระมาหัดจัสรังกัตตาบาเถระบางยะถาปุพุตสโกเมโคธนะยันโตสุวิชโกตถาโสปัจจุวัฏธาติสังกุโทโสยังวัศเสตจัดสังฆะพินญาจพิวิกตะวานาตะกุมารตะตัวมันชีสตาสาวเกสารณียเตมาราเสนาพิงกันตาเตวิชาณถิปิโกเตจะอาตัดปะมากรุงสุตวะพุทธศาสนัง วีแตระกษ่งเหตุปัะกาศมูองเนตังโลมิปิทิจงสัพเพวิชิตังวิชิตาสังขามาพยาติตาเยสัสโนโมทันติสาวกตีชนีสตาติ